สวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับตอนแรง สำหรับตอนเย็น วันนี้สวัสดีอีกครั้งครับ ทุกคน อย่างนี้ เน็ตผมมีปัญหาแน่นอนเลย มันกระตุกบอ เสียงได้ยินไหมครับ เสียงได้ยินไหม หรือว่ามันกระตุกไหมครับตอนนี้ ใช่เพจจริงไหมคะ ไม่ใช่คำพัน ไม่ใช่คำพันหรือคำแปน ไปถามเพจจริงกับเพจปลอมเขาก็คงไม่ตอบว่าไม่ใช่เพจจริงค่ะนี่คือเพจปลอมเขาสิบตอบอย่างสิ อย่าหาไปถาม เราต้องสังเกตให้ได้นะเพจจริง ก็คือเพจจริงเพจปลอมถ้าสมมุติว่าเราไปถามเพจปลอมว่า สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าอันนี้เป็นเพจจริงไหมคะสมมุติไปถาม ในแชท สวัสดีจ้าอันนี้เป็นเพจจริงบ่จ้า เขาก็จะตอบเพจปลอมก็จะตอบว่า จ้าเพจจริงจ้าเขาสิตอบบอกว่า บ่จ้าอันนี้บ่แม่นเพจจริงจ้าอันนี้เพจปลอมบ่ต้องมาติดตามเด้อเขาก็สิบ่ว่าจังสี่ตัวเขาก็สิว่าเพจจริงเบิดแล้วเพจปลอมเพจจริงเขาก็สิว่าเพจจริงเบิดแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกต มันมีจุดสังเกตเพจจริงเพจปลอม นะครับมันมีจุดสังเกตระหว่างเพจจริงกับเพจปลอมมันให้ขึ้นอัปเดตครับเพจนี้ มันให้ขึ้นอัปเดตก็อัปให้มันโหลด ไม่กระตุกเนาะ ไม่กระตุกใช่ไหม คือ เลข3ตัว3ตัวของงวดวันที่ อะไรพี่น้อง วันที่16เลข3ตัวของงวดวันที่16นี้นะครับ ที่ได้ไปแล้วก็คืออันนี้ แมนบอ ที่ได้ไปแล้วก็คืออันนี้ ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันมีอีกตัวหนึ่ง ขออนุญาต ลบก่อน ต้องแบบนี้ สำหรับเลข3ตัวนะครับสำหรับงวดวันที่16นี้ ตัวแรกที่ให้ไปแล้วก็คือ แม่นบอ อันนี้คือตัวแรกสวัสดีนะครับสวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาด้วย สวัสดีแม่ใหญ่นานัทเป็นยังไงบ้างแม่ใหญ่นานัทคือแบบไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันเลยเพราะว่า วันบวงสรวงเนี่ย คนเยอะนะครับแล้วผมก็ เว้านำบ่ทั่วบ่ถึงแต่ว่าเพิ่นก็มาตะเว้นผู้เดแม่ใหญ่นัท มาตะทัดดุมาตะเร็ว เมื่อจากโมงละเจ้านั้น นะครับ3ตัว สวัสดีนะครับเดี๋ยวผมอาจจะรีบเกินไป ผมอาจสิฟ้าวว่าวเกินไป มีใครได้รับข้อความแบบอะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่า แจ้งเตือนการไลฟ์สดไหมครับ มีบอกแจ้งเตือนผ่านแชทผ่านอะไรอย่างเงี้ยมีไหม มีใครได้ไหมครับ มีใครได้บอ เขาจะทอดไข่ กินกินหมิว มีข้าวไหม เออทอดให้หน่อยไข่ดาวก็ได้ใส่น้ำปลามาด้วย จะกินคาไลฟ์สดนี่แหละ
ไลฟ์สดเหรอ
หิวเข่า บลายเด้อบลายเด้อเอา กินรองท้องเดี๋ยวพี่อู๋สิบ่มีหมูกิน ได้รับไหมครับได้รับ มีด้วยเหรออุ้ยคือโหลดแท้มันแจ้งจังเลยล่ะ จริงเหรอมันมีข้อความแจ้งด้วยเหรออันนี้ผมลองกดดูว่ามันจะส่งไหมมันส่งบ่ส่งปุ๊บโดปั๊บเลย เป็น Messenger หรือว่าเป็นแจ้งเตือนครับ เป็นข้อความไปในแชทหรือว่าแจ้งเตือน ได้ผ่านทางไหน จริงปะ เลิศ เลิศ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  เลิศกว่าพระอีเลิศกับอันเฟซบุ๊กนี่แหละ ทำไมผมถึงมีผ้ามาพาด เพราะว่าเมื่อตอนกลางวันผมไลฟ์สดมุมนี้แล้วก็ใส่เสื้อสีนี้เดี๋ยวมันจะซ้ำกันนะครับเดี๋ยวมันจะซ้ำกันผมก็เลยเอาผ้ามาพาดบ่า มีแชทแจ้งเตือนด้วยอ๋อโอเคเลิศเดี๋ยว ต่อไปนี้มันจะแจ้งเตือนตลอด นะครับใครที่มันไม่แจ้งเตือนนะครับใครที่ Facebook ไม่แจ้งเตือนนะครับไม่แจ้งเตือนทางแชทเนี่ยให้กดไปพูดคุยก่อนและให้กดรับอัปเดตมันจะมีคำว่ารับอัปเดตก็กดรับอัปเดตมันจะแจ้งเตือนพี่น้อง ได้รับข้อความในแชท เลิศเนาะ เลิศเนาะ น้ำปลาทิพรสมีไหม เอามีแต่มะฮุ่งน้ำบ่สิแต่มะฮุ่งน้ำเอาทำไมไม่รีบกลับ คือสิเมื่อเด็กเมื่อดื่นกันแฮะ ยังไม่แล้วเหรอ
เหลือห้องพระ
อ๋อเมื่ออื่นจะมาเห็ดก็ได้นะ
พี่อูพาเฮ็ดเหรอ จะนาพาเฮ็ดน้องสิเมื่อบ่
นี่แหละอาจารย์ของแท้ไรก็ต้องเจอตอนกินว่ายังบ่ได้กินอยู่เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเล่าเรื่องหนึ่งก่อนจริงๆเล่าไปแล้วเมื่อตอนกลางวัน เรื่องรางวัลที่หนึ่งนะครับ จริงๆเล่าไปแล้วเมื่อตอนกลางวันเรื่องรางวัลที่หนึ่งไหนมีใครได้ฟังเรื่องรางวัลที่หนึ่งแล้วบ้าง เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าอีกครั้งหนึ่งเล่าวสันลอลิงเล่าอีกครั้งหนึ่ง เรื่องรางวัลที่หนึ่ง ขออนุญาตลบก่อนแป๊บหนึ่งเขียนก่อน เรื่องรางวัลที่หนึ่ง กำลังฟังย้อนหลังเลยค่ะไม่เป็นไรมาฟังสดเลยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง นะครับ บ่เมื่อยบ่อาจารย์ไล่อยู่เบิดมือว่าสั่น กับบ่เมื่อยได้มวน มวน คักนะครับคักแล้วก็มวน ก็คือ เมื่อวันที่29ตุลาคมที่ผ่านมา มีพิธีการไหว้ปู่ออนไลน์นะครับซึ่งมันเป็นตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11ผมบอกว่าไหว้รอบนี้สำคัญมาก ผมบอกว่าการไหว้ปู่รอบนี้สำคัญมากทุกคน อย่าพลาดเป็นเด็ดขาดโดยเฉพาะคนที่เป็นลูกหลานปู่
ที่มาวันนั้น
ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้3ตัวแล้วนะ ก็คือ3ตัวตัวแรกที่ให้ไปแล้วเนี่ย ให้ก้อนผมกระสีหิวเข่าตักมาละแม่ อันนี้เป็นตัวแรกอยากตัวที่2นะครับสำหรับเลข3ตัวก็คือ
รอบแรกเอาไปเลี่ยมใส่คอแล้วค่ะ
เอา
มันนี้ได้น้ำเหรอ เมียไง
อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับเลข3ตัว2ตัวผมให้อะไรไปบ้างแล้ว
กระเซ้ามากกับพี่เจ้าเว้ย เออ
เออไม่เราสั่งไม่ได้ง่าย
แอล
โอ้เผ็ด ว้ายเผ็ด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 
น้ำลายไหลลงคอ
เอาเอ้ยไปใส่ เอาเออนี่ ฉันเอาไปข้างนอก หายวับเลย พี่วอนดูแม่สิล่ะแม่ไปไหน แม่อยู่ไหน
ทอดไข่ ขอบคุณครับ เผ็ดเหรอ มักตัวไหน
โอ้ยบัดนี้ คือสะเอิกเนาะ
หมูหมดไหมส้มตำอ่ะ
หมด หมดจ้าไม่เหลือ
มันกี่โมง โอ้ย สองทุ่มครึ่งเนี่ย คักเด้อ เนี่ยทุกคน โอ้ย ปีที่แล้วเลข3ตัวคือ เลข3ตัวปีที่แล้วคือ789เลข3ตัวเลขท้าย3ตัว คือ789เสียงหายเหรอ มายังครับเสียงมายัง มายังครับฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินบอ ไม่ได้ยินเหรอ ได้ยินไหม
ติ้มอย่างไรได้ยินหมด
เสียงเบามาก จริงปะ เบาเลยเหรอไม่มีเลยเหรอ บ่มีเลยป่ะ เสียงค่อย อ๋อเสียงค่อยโอเค ดังหรือยัง
นี่เปิดสุดแล้วมันก็ดังแค่นี้
ดังหรือยัง ดังหรือยัง ดังแล้ว
ดังมาก
ก็คือว่า เลขตัวที่ผมดอกจันไว้เนี่ย เป็นเลขที่ตรงกับทะเบียนรถผมจะพูดเรื่องทะเบียนรถให้ฟัง เมื่อปี 2000 เมื่อ3 ปีที่แล้ว เมื่อ3 ปีที่แล้ว รถคันนี้เนี่ยผมออกรถมาใช่ไหม ขับได้ไม่ถึงเดือนโดนชนครับ ขับได้ไม่ถึงเดือนแล้วรถโดนชนแล้ว งวดนั้นน่ะหวยมันก็ออกเลข3ตัวตรงของคันที่ชน ฟังนะมันไม่ได้ออกเลขรถผมนะแต่มันออกเลขคันที่ชน งงไหม คือคู่กรณีมันออกคู่กรณีเพราะว่าเขามาชนตูดผม เขามาชนตูดผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเลขมันก็ออกคันที่มาชนผม3ตัวตรงเลย3037งวดนั้นเนี่ย วันที่16ธันวา เหตุเกิดวันที่4 ทค โดนชน3หรือ4นี่แหละ ล่าง03บน307หรือ037นี่แหละ มีใครจำได้บ้าง แล้วทีนี้เนี่ย ทำไมผมถึงเอาเรื่องนี้มาพูด เห็นบอทุกคนเป็นการแบบว่า ตีหวยที่มีที่มาที่ไปมีแบบว่า เป็นการตีเลขที่มีที่มาที่ไป ทะเบียนรถผมคือ ตัวเนี้ย ก็เลยน่าสนใจ มันก็เลยมาอยู่ในเลขตัวนี้พี่น้อง951 1 พย 65หวยออก915ป่ะ ใช่ป่ะ นี่ปี64 65เอาออก2ปีเลยเหรอ789อ่ะ เห็นไหม มันต้องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไตรสรณะ อ๋อ951เหรอ อ๋อโอเคมันออกตัวเก่าคักๆเลย951เพราะฉะนั้นแล้ว16 พย 66มันจะออก789ก็ไม่แปลก มันจะออก789ก็ไม่แปลกเพราะว่า รถผมไปชนรถคันนั้นด้วย ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า เลขนี้ต้องกันไว้นะครับเลขนี้ต้องกันไว้เนี่ยเลขเนี้ย
บ่เสียหายกันไว้ก็
กันไว้บ่เสียหาย อาจารย์ทำไมรู้สึกว่าเลขมันเยอะจังเลยเท่าเดิม แค่ผมเอามาซอยพูดทีละตัวพูดที่มาที่ไปของเลขผมทีละตัวทีละตัว
สุดท้ายอยู่ที่มัก
สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่มักบางคนจักสิมักตัวใดละอาจารย์เอาเบิดเลย คันถือก็ถือ คันบ่ถือ
บางคนก็บ่มักเหมือน44นะครับ
คือจัง44นี่ เลข44นี่ย้ำเยอะมากเลยนะ คนตายฝันเห็นคนตายตีเป็น4แล้วศพ4ศพเนี่ยหน้าเหมือนกันต้องเป็น44แล้ว หวยออก44บ่มีคนถือพี่น้องคนละงึดคักงวดวันที่16ตุลา
ลองบ่มัก
บ่มากอาจารย์บ่คิดว่ามันสิมา44โอ
มันบ่เคยอ้อก
ยมันบ่เคยออกโอ้ยเห็นอะไรล่ะเดี๋ยวนะมันสิเป็นจังซี่ วงกลมให้พร้อม ขีดเส้นให้พร้อมบ่มักค่ะว่าซั่น
ใน ไหนป้อม
เอาเบิดคือตัวอาจารย์บอกแต่44นี่ล่ะบ่มักเนี่ยเขาเอิ่นว่า ในลายมือเขามันสิมีเส้นหนึ่งเขาเอิ่นว่าเส้นวาสนา ตอนวาสนาเขายังบ่ถึง44บ่เป็นหยัง วาสนาถึง1551เข้าใจบ่ วาสนาถึง งวดนี้ล่ะ54กับ789นี่ล่ะ ล่าง54บน789ผมบอกเลย สีมานงวดนี้สีส้ม สีหมานสีมงคลงวดนี้สีส้มนะครับ